สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับห้องเรียนวิทยาศาสตร์ครูแอมค่ะ เราเรียนกันไปแล้วนะคะ ทั้งหมด 4 EP นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาต่อกันใน EP ที่ 5 ค่ะ ซึ่งยังอยู่ในเรื่องเดิมนะคะ ก็คือในเรื่องของระบบหายใจ ที่ผ่านมาเราเรียนกันไปแล้วนะคะว่าระบบหายใจนั้นมีอวัยวะอะไรบ้างที่ใช้ในการหายใจถูกต้องไหมคะ ที่ทำงานร่วมกันและสัมพันธ์กันจนเกิดเป็นการหายใจเข้าและก็หายใจออก แต่วันนี้นะคะเราจะมาเจาะลึกกันนะคะ ในเรื่องของกระบวนการหายใจเข้าหายใจออก มีกระบวนการทำงานอย่างไรที่สัมพันธ์กันบ้าง เรามาติดตามกันเลยค่ะ เช่นเคยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาเราต้องรู้ในเรื่องของจุดประสงค์การเรียนรู้ ฉะนั้นมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ของเราค่ะ ข้อที่1นะคะ นักเรียนสามารถที่จะระบุอวัยวะและบรรยายหน้าที่ของอวัยวะที่เกี่ยวข้องในระบบหายใจได้ค่ะ และข้อที่2นั้นนักเรียนสามารถที่จะอธิบายกลไกการหายใจเข้าและออกโดยใช้แบบจำลองได้ค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่3นักเรียนสามารถที่จะอธิบายกระบวนการแลกเปลี่ยนแก๊สได้ค่ะ ครูแอมจะพูดถึงกลไกการหายใจของมนุษย์นะคะ วันนี้นะคะ ครูจะไม่พูดถึงการหายใจของสิ่งมีชีวิตอื่นนะคะ มนุษย์เรานะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของกลไกการหายใจ กลไกการหายใจนะคะ เป็นการทำงานร่วมกันของอวัยวะที่สำคัญเลยอยู่2ส่วนค่ะ ก็คือในส่วนของกล้ามเนื้อนะคะ กล้ามเนื้ออะไรบ้าง กล้ามเนื้อยึดกระดูกซี่โครงนะคะ ซึ่งตรงนี้มันจะมีแถบนอกและแถบในนะคะ แต่ที่เราจะพูดถึงหลักๆเลยในเรื่องของการหายใจนะ จะเป็นกล้ามเนื้อยึดกระดูกซี่โครงแถบนอกนะคะ กับกล้ามเนื้อกระบังลม ดังนั้นกระบังลมเป็นกล้ามเนื้อนะคะ ดังนั้นการทำงานของกล้ามเนื้อทั้ง2ชนิดเนี่ยนะ จะมีผลต่อการหายใจเข้าและการหายใจออกของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ ถ้าเราหายใจเข้าเราหายใจออกนะคะ กล้ามเนื้อในส่วนของกระดูกซี่โครงกับกล้ามเนื้อกระบังลม จะมีลักษณะเป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวไปดูในคลิปต่อไปนะคะ สิ่งที่สำคัญเลยอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องรู้นะคะ ในเรื่องการหายใจก็คือในเรื่องของความสัมพันธ์ของตัวแปรอยู่2อย่างนะคะ ก็คือตัวแปรในส่วนของความดันและตัวแปรอีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของปริมาตรนะคะ ความดันครูให้สัญลักษณ์เป็นตัว P โอเคนะคะ และปริมาตรครูให้สัญลักษณ์เป็นตัว V นะ ดังนั้นความดันกับปริมาตรแปรผกผันกัน ผกผันหมายความว่านะคะ ความดันถ้าเกิดมีความดันเพิ่มขึ้นปริมาตรจะลดลง ถ้าความดันลดลงปริมาตรจะเพิ่มขึ้น ดังนั้นตัวหนึ่งมากอีกตัวหนึ่งน้อย อีกถ้าตัวหนึ่งน้อยอีกตัวหนึ่งจะเป็นไงมาก นี่คือความหมายของการแปร ผกผันค่ะ สิ่งนี้สำคัญนะคะ เด็กๆต้องเข้าใจนะในเรื่องของความดันและปริมาตร ถ้าหนูเข้าใจแล้วหนูจะสามารถที่จะอธิบายการทำงานการหายใจเข้าและการหายใจออกได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ครูแอมจะพูดถึงในเรื่องของการหายใจเข้าก่อนนะคะ ถ้านักเรียนเคยดูในส่วนของคลิปวิดีโอการออกกำลังกายในอินเทอร์เน็ตนะคะ เขาก็จะมีการสอนเกี่ยวกับการออกกำลังกายใช่ไหมคะ เขาก็จะบอกว่า inhale exhale inhale exhale ก็หมายถึงการที่เราหายใจเอาอากาศเข้าไป เขาเรียกว่า inhale การหายใจออกนะคะ เอาอากาศออกมาเขาเรียก exhale ทีนี้มาดูกันนะคะว่ามันเกี่ยวข้องกับการหายใจเข้าอย่างไรนะ ครูขอให้นักเรียนดูหลักการสีเหลืองตรงนี้ที่ครูนำมาด้านบนเห็นไหมคะ หลักการเลยเนี่ยตรงนี้หนูต้องเข้าใจเบื้องต้น เพราะว่าจะทำให้หนูเนี่ยเข้าใจในกระบวนการหายใจมากขึ้น ดูนะว่าอากาศเนี่ยปกติแล้วจะเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีความดันมากไปหาบริเวณที่มีความดันน้อย โอเคนะ ดังนั้นการที่อากาศจะเคลื่อนที่ออกจากเข้าสู่ร่างกายของเรา บริเวณสภาพแวดล้อมจะต้องเป็นบริเวณที่มีอะไรคะ ความดันสูง ร่างกายของเราบริเวณช่องอกเนี่ยจะต้องมีปริมาณของความดันน้อย การที่จะทำให้ร่างกายเนี่ยมีความดันน้อยลงได้เนี่ยนะคะ หนูอย่าลืมนะว่าที่ผ่านมาครูได้บอกมาแล้วว่า ในส่วนของความดันกับปริมาตร ความดันคือตัว P V คือปริมาตร มันจะแปรผกผันกันนะคะ ถ้าตัวหนึ่งมากตัวหนึ่งจะน้อย ถ้าตัวหนึ่งน้อยตัวหนึ่งจะมาก ดังนั้นการที่เราจะทำให้ภายในร่างกายของเราเนี่ยมีความดันน้อย เพื่อที่จะทำให้อากาศที่อยู่ด้านนอก ซึ่งมีความดันสูงเนี่ยเข้าสู่ร่างกายได้นะ ดังนั้นภายในร่างกายเนี่ยการที่ทำให้มีความดันน้อยได้เนี่ยจะต้องทำให้ปริมาตรมันเป็นไง เพิ่มมากขึ้น เพิ่มมากขึ้น ปอดขยาย ทุกคนหายใจเข้าค่ะ เป็นไงคะ รู้สึกว่าช่วงอกของเราเนี่ยมันพอง มันลอยตัวขึ้น ถูกต้องไหมคะ ไม่ได้ลอยล่องลอยไปกับอากาศนะ ร่างกายในส่วนของอกของเราเนี่ยมันลอยตัวยกตัวสูงขึ้น อะไรยกตัวสูงขึ้นบ้าง สังเกตได้ว่า โอ้โห มันยกตัว อะไรมันยกตัวบ้างนะคะ ส่วนที่ยกตัวเลยนะคะ อย่างที่บอกไปเบื้องต้นคืออวัยวะที่ทำงานหลักๆเลยก็คือในส่วนของกล้ามเนื้อกระดูกซี่โครงกับในส่วนของกล้ามเนื้อกระบังลม เรามาดูในส่วนของกล้ามเนื้อยึดกระดูกซี่โครงนะคะ จะเป็นไงคะ ปริมาตรเพิ่มขึ้นละในช่องอกของเรา โอ้สังเกตได้จาก บริเวณช่องอกของเรา มันใหญ่ขึ้นละนะ ดังนั้นปริมาตรเพิ่มขึ้นจะทำให้อะไรคะ กระดูกซี่โครงเนี่ย ยกตัวสูงขึ้นนะคะ ดังนั้นการหายใจเข้าเนี่ยจะทำให้กระดูกซี่โครงของเรายกตัวสูงขึ้น ดังนั้นเมื่อกระดูกซี่โครงยกตัวสูงขึ้น ปริมาตรมันเพิ่มขึ้น ถูกต้องไหมคะ ความดันมันจะเป็นไง ลดลง เนื่องจากว่าเรารู้แล้วว่าความดันกับปริมาตรมันจะเป็นไงคะ แปรผกผันกัน แต่เราต้องทำให้มันอยู่ในสภาวะที่เป็นไงคะ ความดันในร่างกายของเราลดลง ก็คือทำให้ปริมาตรมันเพิ่มขึ้นโดยการ หายใจเข้าโอเคนะคะหายใจเข้าทำให้พองตัวละอ้าวโอเคมันอยู่ในสภาวะที่เราต้องการแล้วก็คือปริมาตรเพิ่มความดันลดดังนั้นอากาศจึงเคลื่อนที่เข้าสู่ร่างกายได้โอเคไหมคะเพราะอากาศจะเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีความดันมากไปหาบริเวณที่มีความดันน้อยดังนั้นครูขอสรุปนะคะว่าการหายใจเข้าเนี่ยจะทำให้ปริมาตรในช่องอกของเราเป็นไงคะเพิ่มขึ้นโอเคนะคะแต่ความดันมันจะเป็นไงลดลงเมื่อปริมาตรเพิ่มความดันลดจึงทำให้อากาศที่อยู่ข้างนอกเข้าสู่ร่างกายได้นอกจากนั้นจึงทำให้กระดูกซี่โครงของเราเนี่ยเป็นคะยกตัวสูงขึ้นแต่กระบังลมจะเป็นคะเลื่อนต่ำลงเพื่อทำให้ปริมาตรในช่องอกของเราเนี่ยมันขยายมีมากขึ้นดังนั้นจึงจำเป็นต้องในส่วนของกระบังลมเนี่ยเป็นไงคะสีชมพูนะลูกศรลงนะจึงต้องลดตัวต่ำลงอันนี้เป็นการหายใจเข้า ฉะนั้นครูอยากให้นักเรียนทำความเข้าใจอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนเพื่อที่จะไม่ให้เกิดความสับสนนะถ้าบางคนใช้การจำอย่างเดียวแต่ไม่เข้าใจหนูจะทำให้หนูเนี่ยไม่เข้าใจในเรื่องของการหายใจเข้าและหายใจออกดังนั้นเพื่อให้ง่ายต่อการเข้าใจให้หนู พยายามทำความเข้าใจในเรื่องหายใจเข้าก่อนก็ได้หรือหายใจออกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้แล้วก็ทุกอย่างจะทำงานตรงข้ามกันนะคะครูขอยกตัวอย่างอีกเพิ่มอีกอย่างหนึ่งนะคะอันนี้เป็นในส่วนของแบบจำลองการหายใจนะคะเห็นไหมคะที่ครูนำมานี้นะคะอันนี้ก็คือในส่วนของแบบจำลองเนาะนะข้างในมีลูกโป่งอยู่2ลูกเห็นไหมคะลูกนะเดี๋ยวครูพยายาม ข้างในมีลูกโป่งอยู่2ลูกแทนในส่วนของปอด2ข้างของเรานะคะและอันนี้นะคะก็คือในส่วนของหลอดลมเนาะเป็นแกนนะคะตรงนี้นะคะเพื่อให้อากาศเข้านะคะและก็อะไรคะด้านล่างตรงนี้นะคะสีชมพูนี่นะครูมีลูกโป่งด้านล่างนะคะก็คือเป็นตัวแทนของในส่วนของกระบังลมค่ะสังเกตนะคะถ้าการหายใจเข้านะคะจะต้องทำให้ปริมาตรในช่องอกนี่คือตัวแทนของปริมาตรในช่องอกนะคะไอ้กล่องนี้นะดังนั้นถ้าครูหายใจเข้ากระบังลมสีชมพูมันจะต้องมีเป็นไงคะลดต่ำลงครูดึงตัวลงมานะปอดปกตินะหนูสังเกตนะคะสังเกตในส่วนของลูกโป่งข้างใน2ลูกนะคะจะเห็นว่าถ้าหายใจเข้าปึ๊บกระบังลมยกตัวสูงขึ้นหรือต่ำลงคะต่ำลงถูกต้องไหมคะกระบังลมลดต่ำลงทำให้ปริมาตรในปอดเป็นไงเพิ่มมากขึ้นนี่คืออากาศเลยเคลื่อนที่เข้าสู่ร่างกายได้นี่คือแบบจำลองนะคะการหายใจเข้านะ โอเคนะคะเดี๋ยวไปดูในส่วนของการหายใจออกกันต่อค่ะ ค่ะเราเรียนไปแล้วนะคะในส่วนของการหายใจเข้านะคะถ้าพูดถึงการหายใจออกนะคะทุกอย่างที่ครูพูดมาในสไลด์เมื่อกี้นะคะจะตรงกันข้ามกันหมดเลยนะคะมาดูหลักการเบื้องต้นเราทราบว่าอากาศเนี่ยจะเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีความดันสูงไปยังบริเวณที่มีความดันต่ำฉะนั้นถ้าตอนนี้เราต้องการให้อากาศออกจากร่างกายคือเคลื่อนที่ออกจากร่างกายดังนั้นแสดงว่าข้างในถูกต้องไหมคะในส่วนของช่องอกของเราเนี่ยจะต้องมีความดันสูง ทำยังไงให้มันมีความดันสูงดูนะคะในส่วนของด้านล่างนะคะด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของกระบังลมกระบังลมก็หดตัวดันขึ้นเด้งขึ้นตึงโอเคไหมคะดันขึ้นข้างล่างก็ดันขึ้นส่วนข้างบนนะคะในส่วนของกระดูกซี่โครงก็บีบตัวลงบีบบีบบีบเอ้ากระดูกซี่โครงก็ลดเลื่อนต่ำลงถูกต้องไหมคะบีบกระดูกซี่โครงก็บีบบีบบีบในส่วนของกระบังลมก็อัดขึ้นดันขึ้นโอ้โหเป็นไงคะเมื่อพื้นที่มันแคบลงนั้นความมันก็เลยทำให้ปริมาตรเนี่ยเป็นไงคะมันลดลงใช่ไหมคะเมื่อปริมาตรลดลงความดันมันก็เลยเป็นไงเพิ่มขึ้นเมื่อความดันเพิ่มมันก็เลยจำเป็นจะต้อง เอาอากาศออกจากร่างกายแน่อันนี้ก็เลยทำให้อากาศเคลื่อนที่ออกจากร่างกายได้เห็นไหมคะสรุปแล้วนะคะดูตามแผนภาพนี้นะคะหนูจะเห็นว่านะกระดูกในส่วนของกระดูกซี่โครงจะลดตัวต่ำลงบีบตัวบีบตัวนะแล้วก็ในส่วนของกระบังลมจะเด้งขึ้นนะคะหดตัวขึ้นยกตัวสูงขึ้นนั่นเองนะคะก็เลยทำให้ปริมาตรที่อยู่ในช่องอกเนี่ยลดลงแต่ความดันมันสูงดังนั้นความดันสูงก็เลยทำให้อากาศที่อยู่ในปอดเนี่ยเคลื่อนที่ออกจากร่างกายกลายเป็นการหายใจออกนะคะดังนั้นทำความเข้าใจเข้าหรือออกอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนเพราะอีกอย่างหนึ่งจะตรงกันข้ามกันง่ายไหมคะในส่วนของการหายใจออกโอเคขอเพิ่มอีกอย่างหนึ่งตัวอย่างนะคะเมื่อกี้ครูทำตัวอย่างให้ดูในส่วนของการหายใจเข้าไปแล้วนี่คือการหายใจปอดอยู่ปกตินะโอเคนะคะทีนี้ถ้าเกิดครูดันกระบังลมกระบังลมยกตัวสูงขึ้นสังเกตปอดสองข้างนะคะเป็นไงคะ แฟบดังนั้นปอดแฟบแสดงว่าปริมาตรที่อยู่ในปอดเป็นไงคะลดลงนะคะอันนี้เป็นแบบจำลองนะคะ การหายใจออกค่ะ ตรงข้ามกันนะลูก ลองไปฝึกทบทวนดูที่ห้องเรียนดูนะคะหรือไปลองทำดูที่บ้านเราก็ได้นะคะโดยใช้อุปกรณ์นะคะดู search ดูในอินเทอร์เน็ตได้นะคะการทำแบบจำลองการหายใจเข้าและการหายใจออกแบบง่ายๆนะคะลองทำดูได้ค่ะ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะการหายใจเข้าและการหายใจออกถ้าอยู่จากในตารางที่ครูสรุปให้นี้นะคะจะพบว่าประเด็นที่เราจะพูดถึงก็คือในส่วนของกล้ามเนื้อกระบังลมเป็น อวัยวะที่สำคัญเลยนะคะแล้วก็กระดูกซี่โครงปริมาตรในปอด V volume นะคะความดัน pressure นะคะที่อยู่ในปอดนะคะเอามาดูนะคะว่าแต่ละส่วนเป็นยังไงนะคะถ้าการหายใจเข้านะคะกล้ามเนื้อกระบังลมนะคะจะหดตัวต่ำลงแต่การหายใจออกนะคะกล้ามเนื้อกระบังลมจะเป็นคะยกตัวสูงขึ้นนะคะส่วนกระดูกซี่โครงถ้าหายใจเข้านะคะยกตัวขึ้นนะคะและก็ในส่วนของกระดูกซี่โครงของการหายใจออกนั้นก็จะทำให้เป็นกระดูกซี่โครงเนี่ย ลดตัวต่ำลงหรือบีบตัวลงนั่นเองนะคะมาดูในส่วนของปริมาตรนะคะถ้าเป็นการหายใจเข้าปริมาตรจะเพิ่มขึ้นหายใจออกปริมาตรก็จะลดลงและก็ในส่วนของความดันนะคะก็คือในส่วนของความดันถ้าหายใจเข้าความดันจะลดลงแล้วก็หายใจออกความดันจะเพิ่มขึ้นอย่างที่ครูได้บอกไปแล้วในนักเรียนสามารถที่จะใช้ในส่วนของประเด็นใดประเด็นหนึ่งนะคะเพื่อที่จะไม่ให้เกิดความสับสนในการทำความเข้าใจค่ะ วันนี้นะคะครูแอมมีแบบฝึกหัดไปให้นักเรียนฝึกทำที่บ้านนะคะ ไม่มากค่ะ ลองฝึกทำกันดูนะคะ เพื่อสร้างความเข้าใจในเรื่องของการหายใจเข้าและการหายใจออกให้กับตัวเราเองมากขึ้นนะคะ ลองฝึกทำกันดูนะคะ ครูแอมขอจบบทเรียนออนไลน์ไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูแอมมีข้อคิดไว้นิดนึงค่ะ ความพยายามครั้งที่100ดีกว่าคิดท้อถอยก่อนทำสู้ๆนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย